สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ กลับมาพบกับอุ๋ยนะคะ ในช่อง Style aui เนาะช่วงนี้สีผิวอุ๋ยเนาะก็จะค้ำๆไปกว่าเดิมเนาะคือจริงๆก็เป็นคนที่สีผิวแบบ ไม่ได้เป็นคนขาวนะคะ เป็นคนสีผิวเข้มๆนิดนึงอยู่แล้วนะคะ ก็ช่วงนี้ก็เข้มหนักไปกว่าเดิมอีกนะคะ พอดีว่าเพิ่งจะไปเรียนดำน้ำมาเนาะแล้วก็เพิ่งไปสอบที่ทะเลมานะคะ ก็กลับมาทำคลิปก็สีผิวก็อาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงเนาะอาจจะเข้มขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะ ก็เอ่อก่อนที่จะไปดำน้ำเนี่ยอุ๋ยอะได้สั่ง นี่ค่ะ เป็นเจ้าหน่อสตรอเบอรี่แคคตัสนะคะ นี่ มานะคะก็คือ นี่ก็จะมาในลักษณะแบบนี้เนาะจริงๆเนี่ยเขาห่อมาอย่างดีเลยนะคะ แต่ว่าพอดีว่าอุ๋ยเนี่ยได้รับ วันพฤหัส วันพฤหัสใช่ไหมคะ แล้วก็พอดีว่าวันศุกร์ก็ต้องจัดกระเป๋า เพราะว่าวันเสาร์เนี่ย คือวันศุกร์เย็นเนี่ยก็ต้องออกเดินทางแล้วเนาะไปพัทยาเพื่อที่จะไปสอบดำน้ำนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ก็ออกเรือไปดำน้ำอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เอ่ออุ๋ยก็เลยแกะเพราะว่าอุ๋ยได้สอบถามเอ่อคนที่ขายนะคะ อุ๋ยซื้อมาจากทางเอ่อในกลุ่ม แคคตัสราคาเบาๆนะคะเออแลกเปลี่ยนซื้อขายแคคตัสราคาเบาๆนะคะ แล้วก็อุ๋ยถามคนที่เขาขายอะค่ะว่าถ้าเรายังไม่กราฟเลยหรือว่าเรายังไม่ได้เอามาปลูกเลยเนี่ย จะทำยังไงได้บ้างนะคะ เก็บใส่ไว้ในกล่องเหมือนเดิมได้ไหมเนาะเพราะตอนแรกอุ๋ยก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะแบบแกะกล่องเลยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าอุ๋ยไม่อยู่เขาก็บอกว่า เอออุ๋ยก็ถามว่าถ้าอุ๋ยจะกราฟสักประมาณวันจันทร์เนี่ยอุ๋ยควรต้องทำยังไงเขาส่งมาถึงที่อุ๋ยในวันพฤหัสนะคะ ก็คนขายเขาก็บอกว่าควรจะเอาออกจากกล่องคือแกะเอ่อที่เขาห่อมากระดาษทิชชู่อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือแกะออกแล้วก็เออเหมือนเอามาผึ่งเอาไว้อะค่ะ ก็คือเปิดให้มันมีอากาศถ่ายเทนะคะ อุ๋ยก็ทำแบบนั้น แต่พอเอ่อก่อนไปเนี่ยอุ๋ยก็แกะไว้เรียบร้อยนะคะ ตั้งใจว่าจะกลับมากราฟวันจันทร์ แต่พอมาถึงวันจันทร์เนี่ยกลับมาแล้วเหนื่อยมาก จากการดำน้ำเนาะคืออุ๋ยไปดำน้ำเอ่อมันเป็นการดำน้ำลึกอะค่ะ เป็นดำน้ำแบบสกูบ้านะคะสกูบ้าไดวิ่งนะคะ ก็มันค่อนข้างเหนื่อยนิดนึง คือไปทั้งหมดสี่ dive เสาร์อาทิตย์เนาะพอกลับมาวันจันทร์ก็คือแบบ เหนื่อยมากทำอะไรไม่ได้เลยเนาะปวดเมื่อยตัวไปไปไประยะหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็ เอ่อ ก็เลยยังไม่ได้กราฟนะคะ มาก็ได้กราฟจริงๆเนี่ยวันพุธ ซึ่งจากวันพฤหัสมาถึงวันพุธก็เกือบอาทิตย์หนึ่งเนาะ ตอนนี้อุ๋ยมาดูเนี่ย เขาก็เริ่มจะนิ่มๆอ่ะ อุ๋ยไม่แน่ใจว่าเขาจะเน่าหรือเปล่านะ ก็ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ดังนั้นเนี่ย อุ๋ยก็เลย จะมาลองกราฟดูเนาะ ว่าแต่ก็ไม่ชัวร์นะว่าเขาจะรอดไหม เพราะว่าตอนนี้เขานิ่มมากเลยอะ แต่ละหน่อแต่ละหน่อเขานิ่มมากเลยเนาะ คือที่อุ๋ยสั่งมาเนี่ย มันจะเป็นสามสีแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นเอ่อสตรอเบอรี่แคคตัสสามสี จะมีสีนี้นะคะ สีนี้อุ๋ยเคยมีแล้วต้นหนึ่งเนาะที่ไปเรียนกราฟมาเนาะ แล้วก็จะมีสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อสีแบบนี้เนาะ สีแบบ สีด่างออกเหลืองๆชมพูชมพูนิดนึงเนาะ เขาก็น่ารักดี ก็จะมาทดลองกราฟดูเนาะว่าเขายังจะรอดอยู่ไหมนะ ก็คือมันมีหลายต้นมาก คือมีหลายหน่อมากนะคะ ก็ อุ๋ยก็ตอที่จะเอามากราฟเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะพอไหมนะคะ ก็เดี๋ยวลองลองไปดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้อุ๋ยก็ได้ที่เอ่อตอที่จะกราฟเนาะ ก็เขามีหน่อที่เป็นหน่อเล็กๆแบบนี้นะคะ อยู่ประมาณสี่หน่อนะ อุ๋ยก็จะกราฟเขาบนเอ่อตอเปอร์เลสเกียนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลงกระถางเนาะ เหมือนคลิปก่อนที่เราลงก็คือพอลงเสร็จเราก็จะกราฟเลยนะคะ ส่วนเอ่อหน่ออื่นที่เป็นหน่อ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะ อุ๋ยก็จะกราฟเขากับเอ่อตอสามเหลี่ยมนะคะ ก็ ทั้งหมดแปดต้นนะคะ ก็ เอ่อส่วนหน่อเล็กเนี่ย จะมีทั้งหมดห้าหน่อเนาะ ก็อุ๋ยจะ กราฟกับตอเก่าเนาะ ลองดู เพราะว่าเสียดายอะค่ะ ไม่ ไม่ มันไม่มีตอแล้วด้วยแหละ อุ๋ยก็เลยเอาลองเอาตอเก่ามากราฟใหม่ดูนะคะ ก็ลองดูว่ามันจะสำเร็จไหมเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ วันนี้อาจจะกราฟเยอะนิดนึงเนาะ ก็คงจะไม่ได้พูดเยอะเหมือน คงไม่ได้อธิบายเยอะเหมือนคลิปเอ่ออื่นๆที่ กราฟไปเนาะ เพราะว่าอุ๋ยก็อธิบายไปแล้วเนาะ ดังนั้นวันนี้เยอะก็เร่งเวลาให้เร็วเนี่ย เดี๋ยวอุ๋ยก็จะกราฟกราฟกราฟไปเลยละกันเนาะค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นก็ใส่หินภูเขาไฟนะคะ ค่ะ ตอนนี้อุ๋ยก็ลงกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เอ่อ วัสดุที่เอามาโรยหน้ากระถางเนี่ยจะเป็นแบบ popper เนาะ popper อันนี้มันเหมือน มัน มัน มันจะมีน้ำหนักนิดนึงนะคะ มันไม่ใช่ popper ที่มันเป็น เอ่อ เม็ด เม็ดดินเผาเบาๆอะนะคะ ก็ จะมี เอ่อ เป็นวัสดุเอาหินเม็ดใหญ่ก็ได้ค่ะ เป็นหินเกล็ดเม็ดใหญ่ก็ได้นะคะ หรือว่าใหญ่กว่านั้นก็ได้เนาะ เพราะว่า เอ่อ มันควรจะเป็นหินที่มีน้ำหนักนิดนึง เพื่อที่จะรับ เอ่อ กับน้ำหนัก ตอนที่ยอดเขาโตได้นะคะ ช่วยประคองลำต้นได้ แล้วก็ เอ่อ หวีก็จะใช้ใบมีดเหมือนเดิมนะคะ หวีใช้ใบมีดโกน ขนนก นี่ก็จะเป็นใบมีดแบบนี้นะคะ หวีก็จะตัดเลย จะตัดสั้นนิดนึง ชึบ คือดันเข้าไปเลยเนาะ เฉือนเข้าไปเลยทีเดียว ทุกต้นเลย อันนี้เราก็ไปปักต่อได้นะคะ ปลูกต่อ เอาไปชำต่อได้ คือใบมีดเนี้ยคมมาก พอเสร็จแล้วเราก็ตัดใบใบเขาออกหน่อยนะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยวจะแต่ง ปลายยอดเขาเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใบ ใบเขาจะมีน้ำนะคะ แล้วก็มา หัวใจสำคัญนะคะก็คือการเอา ท่อน้ำเลี้ยงนะคะมาต่อกัน ตรงนี้ค่ะเห็นไหมว่าตรงกลางตรงนี้จะเป็นที่ลากออกนะคะเป็นท่อน้ำเลี้ยงเนาะวิก็จะตัดออก ปาดเขาออก ก็จะเห็นท่อน้ำเลี้ยงเป็นแกนตรงกลางเนาะ จุดขาวๆก็จะเอาประกบลงไปเลย เทคนิคนี้นะคะก็คือเอาสกอตเทปสองอันนะคะอันยาวกับอันสั้นมาประกบกันอันสั้นเอามาประกบกันตรงส่วนกลางนะคะเพื่อที่เราจะติด ตรงนี้ไม่ให้มันหนึบๆลงไปนะคะ ไม่ให้ตัวที่เป็นเอ่อหนึบๆเนี่ยมันไปติดที่ หัวแคคตัสของเรานะคะ ค่ะนี้ก็เป็นตอเก่านะคะ อุ๋ยก็เอามาปาดออกเนาะ แล้วก็เอากราฟลงไปใหม่นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะใช้ได้ไหมเนาะ แต่ว่า ก็ลองดู ก็จะเป็นเล็กๆแบบนี้เนาะ ก็น่ารักไปแบบนะคะ ต้นเล็กๆ ส่วนอันอื่นอุ๋ยก็จะเอามากราฟเหมือนเดิม ก็จะปาด ค่ะส่วนตอนนี้นะคะก็จะมียอดข้างบนเนาะวิจะหมุนออก แล้วก็ไปชำนะคะ ค่ะ ตอนนี้อุ๋ยก็ กราฟเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทั้ง สิบสาม หน่อเนาะ ก็จะเป็นกราฟบนตอเปเรสเกีย สี่ หน่อนะคะ ก็ ความยากความง่ายของการกราฟเนี่ย ก็คืออุ๋ยรู้สึกว่ากราฟบนตอเปเรสเกียเนี่ยจะยากกว่า เพราะว่าต้นเขาอะค่อนข้างเล็กนะคะ คือถ้าเปเรสเกียเนี่ย ถ้ากราฟเมล็ดเนี่ยง่าย เพราะว่า ต้นอ่อนนะคะ มันจะเล็กใช่ไหม เวลาที่เราวางไปเนี่ย มันก็จะง่ายนิดนึง แต่เวลาติดสกอตเทปก็ มีความยาก นิดนึง คือต้องค่อยๆติด ไม่งั้นเดี๋ยวต้นอ่อนเขาอาจจะเสียหายได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกตอสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะกราฟค่อนข้างง่าย คือเราสามารถวางลงไปแล้วก็ติดสกอตเทปได้ง่ายกว่านะคะ ส่วนเอ่อตอนนี้ที่อุ๋ยเคยลองเนี่ยก็จะมีแค่ตอเปเรสเกียกับตอสามเหลี่ยมเนาะ เอ่ออุ๋ยสั่งตอหนามดำมาเนาะ แต่ว่าตอหนามดำเนี่ยคือยังเอาลงเอาลงดินแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันค่อนข้างยากนิดนึงเนาะ พอลงแล้วมันก็เน่าลงแล้วมันก็เน่าเนาะ แต่ถ้าเป็นตอสามเหลี่ยมเนี่ยอุ๋ยลงทีเดียวแล้วคือรากเขาก็เดินไวมากเนาะ ส่วนตอหนามดำเนี่ย คือเน่าแล้วอุ๋ยก็ตัดเน่าแล้วอุ๋ยก็ตัดออกจนแบบ จากต้นที่แบบยาวๆอ่ะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ต้นประมาณเท่านี้เองอะนะคะ แล้วก็มีอยู่ตอนึงซึ่ง ตอนนี้อุ๋ยดูเขาก็เหมือนกับรากเขาก็จะเดินแล้วนะ แล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ช่วงเมื่อวันสองวันนี้ฝนตก ก็กลายเป็นว่าไปดูอีกทีนึง อ้าวเขาก็เน่าแล้วเนาะ ทั้งที่รากออกดังนั้นเนี่ยอุ๋ยว่าตอสามเหลี่ยมเนี่ยราคาค่อนข้างถูกแล้วก็ ปลูกง่ายเอามากราฟก็ง่าย เนาะแต่ว่าเรื่องความทนเนี่ยอุ๋ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะบางบางบางคนเขาก็บอกว่าตอสามเหลี่ยมเนี่ยมันอาจจะไม่ทนพอกราฟไปสักระยะหนึ่งเอ่อไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากี่ปีเนาะอาจจะต้องเปลี่ยนตออะไรประมาณนี้นะคะก็วันนี้สิบสามหน่อของอุ๋ยก็เสร็จเรียบร้อยเนาะก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะคะเพราะว่าบางต้นเนี่ยมันค่อนข้างจะนิ่มมากแล้วนะคะเพราะว่าจากที่สั่งมาเนี่ย คือคิดว่าเขาเด็ดเนี่ยก็อาจจะเอาพักไว้สักพักหนึ่งแล้วแหละแล้วก็กว่าจะส่งมาถึงอุ๋ยแล้วก็อุ๋ยพอได้มาแล้วเนี่ยอุ๋ยก็ยังไม่ได้เอามากราฟเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างเอ่อต้นจะนิ่มไปแล้วอย่างต้นเนี้ยก็คือนิ่มมากแล้วนะ อย่างต้นนี้ก็คือนิ่มมากแล้วเวลากราฟลงไปก็จะเห็นว่าเขาย่นย่นเนาะแต่ก็ เอ่อลองกราฟดูค่ะไม่รู้ว่าจะรอดไหมก็ลองดูเพราะว่าถ้าทิ้งไปตอนนี้ก็คือไม่รอดแน่ๆนะคะ ค่ะก็คลิปนี้อุ๋ยฝากกดไลค์เอ่อเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ